ก็ให้ปิ้นในปุ่มนี่ คันโตเราปิ้นจับจับอ่าไม้กันสั่นปิ้นมันจะบ่ปิ้นเนาะแต่ว่า
แม่น
จะใช้อั่นเนาะกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนหมู่ทุกคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรืออยู่ต่างประเทศเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนานาแฟมิลี่เด้อเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับสาวแสงเนาะอ่ามื้อนี้ค่ะมีคนน่ะมายามเราถึงบ้านเนาะโดย <laughs> โดยน้องโมเนาะ
โดย สบายดี
เพิ่นนั่นเพิ่นมาแวะนั่นแวะถามเรื่องอันเรื่องไม้เนาะ
แม่น เพราะว่าเราเฮ็ดยังบ่ทันเป็นเนาะ
ไม้กันสั่น โดยใส่เอาโทรศัพท์ใส่บ่หมาน้อยนี่เข้ามายังไงวะสาวแสงก็ยังใช้บ่ทันเก่งปานใดเนาะแต่ว่าก็ลองไปเรื่อยๆอยู่เนาะเปิดอยู่บ่บลูทูธเจ้า
บ่ได้เปิด
โดยมันเข้าแล้วตอนนี้บลูทูธนี่เบิ่งน้องโมเปิดเปิดโทรศัพท์ก่อนตัวนี้จะเป็นแอปของกล้องเนาะกำลังเชื่อมอยู่ Contact ลองเบิ่งก่อนเด้อเมื่อกี้คือว่าบ่ได้เนาะหนึ่งครั้งเปิดฟัง เนาะตัวนี้มันมันแหงนหน้าเดี๋ยวเราก็ปรับมันลงนี่ใส่ใส่ในนี่นี่คือน้องโมอยากอยากปิ้นกล้องเนาะจะให้ปิ้นในปุ่มนี่อันโตเฮาปิ้นจับจับอ่าไม้กันสั่นปิ้นมันจะบ่ปิ้นเนาะแต่ว่า
แม่น
จะใช้อันเนาะลองลิ้นเบิ่งดูนี่อืมจะปิ้นแบบนี้ ซูมเข้าซูมออกแล้วจะเป็นปุ่มทางข้างนี่สมมุติว่าเนี่ยตัวนี้ง่ายอ่าเรียนใช้ตลอดเดี๋ยวมันก็ลึงมือเนาะ
แม่น
เนาะอันนี้ก็ซูม ซูมได้หลายเดี๋ยวนี้แปดเท่า ของกล้องน้องโมแห่งซูมได้หลายเนาะ <laughs> ของเอื้อยคือว่าได้จะห้าเท่านึงเดี๋ยวตัวนี้ได้แปดเท่าเนาะได้หลายเด้อนี่ซูมได้หลายเนาะลองใช้ตลอดแบบให้มันถนัดมือแบบปิดเปิดอิหยังหั้นนะเมื่อวานนี้ครูเพิ่นก็สอนไปหลายเติบเดะ
แม่น
เด้มีใช้มือในปุ่มนี่นี่มันจะลึงเดี๋ยวก็ลึงเองเนาะเบิ่งไปเอาน้ำมาให้น้องโมกินก่อนลืมซะ <laughs> ลิ้นท่าลิ้นท่าเลยเป็นจั่งใด
ไคแน่ล่ะ <laughs> คุ้นมือแหละ
อืม เจ้าต้องอันนั้นสมมุติว่าเวลาถ่ายอะนะเจ้าจับไปแล้วสมมุติว่าเจ้าสิปิ้นหั้นเจ้าเจ้าจับอันนี้ปิ้นมันบ่ได้บ่มันสิอยู่หม้องเก่าเห็นบ่เจ้าจับไม้ปิ้นบ่ได้เจ้าต้องปิ้นในนี่สมมุติว่าเจ้าอยากถ่ายเบื้องนี้เจ้าก็ต้องปิ้นในนี่อยากถ่ายไป
แม่น เราต้องปรับในปุ่มเนาะ
แม่นนี่ สมมุติว่าเจ้าเจ้าอยากเอาโฟกัสไปเบื้องนั้นเนาะเจ้าก็เบิ่งอันเบิ่งในนี่คันเอาจับไม้นี่ปิ้นมันจะบ่ปิ้นตามมันตามเฮาเดะ
แม่น แม่น
นี่เนาะต้องลิ้นตลอดมันจั่งลึงเอื้อยก็ยังบ่นั่นปานใดนะบ่ถนัดมือปานใดบางเทื่อก็ยังหลงเพราะว่ามันมันกลับกันนะกับโทรศัพท์นะ
อืม
เนาะ ลองเบิ่ง ซูมเข้าซูมออก จะใช้สองมือก็ได้ ดึงเข้าดึงออก ก็ใช้มือหนึ่งช่วยเอานะ ว่าใช้มือเดียวก็ได้อยู่ ตอนนั้น ตอนทำอิฐเฮาแฮ่งอั่นส่ำลิง <laughs> เอามาแกะกล่องยังบ่รู้ใช้หั้นน่ะเนาะ เพราะว่าบ่เคยมีเนาะ ไม้กันสั่นนี่ก็เป็นอัน อันแรกที่ว่าเราซื้อหั้นนะ แต่ว่าเทื่อต่อไปถ้ามีการซื้อคือสิเข้าใจเนาะวิธีลิ้น ดึงเข้ามา โดย คอยอันนั้นไปแล้วก็ถ่าย ถ่ายไปนำแล้วก็ใช้ไปนำให้มันลึงมือหั้นนะ บัดแล้วเจ้าจั่งไปลึบเอาเด้อวิดีโอค่ะ หรือว่าบ่ได้
บ่ เราบ่ได้ถ่าย
อืม
บ่ได้กด
อืมอืม เรียนลิ้น ลิ้นไปตลอดเดี๋ยวก็ลึง มันสิมีปุ่มนี่มันบ่ บ่แน่ใจว่าอันนี้มันเป็นปุ่มอันหยังเนาะตัวนี้ ตัวหนึ่งสองสามนี่นะ เราคือว่าสิบ่ได้ใช้มันปานใดเนาะ สมมุติว่าตัวนี้ นี่เด้ มัน
ถ้าเวลาเราอยากกลับอะ กลับอยู่ข้างหลังนี่บ่
กลับ กลับอันนั้นหั้นบ่กลับตั้งหั้นบ่
กลับ แม่น
ส่วนหลายปกติเราจะบ่ได้ถ่ายแนวตั้งอยู่แล้ว
แม่น
นี่เนาะ
อืม
แม่น แต่ว่าปุ่ม ปุ่มตัวนี้เจ้าก็ต้องได้กดเปิดทุกเทื่อเด้อ
แม่น
กด กดบาทหนึ่งคลิกบาทหนึ่งแม่นอั่นเปิด แล้วก็เจ้าจั่งมาคลิกแบบสามบาทแล้วมันจะหมุนให้กล้องทางหลัง
อืม
เนาะ เด้ หลังจากเราเปิด เปิดแล้วมันก็
มื้อวานนี้เราก็จับปิ้นโลดละ <laughs>
<laughs> มันนั่น มันจะใช้อยู่ในนี่ อยู่ในปุ่ม ปุ่มทางหลังนี่เนาะ มีสองปุ่มในทางหลังนี่ ปุ่มเปิด ปุ่มปิด กับปุ่มที่ว่า อ่า ปิ้นกล้อง ปิ้นกล้อง เนาะ อันนี้ก็ใช้ให้มันลึงมือ เจ้าสิไปปิ้นอันไม้มันบ่ไหวนำเจ้าเดะ เจ้าต้องอั่น ต้องได้ใช้มือเป็นตัวช่วย ช่วยปิ้นแบบใช้ปุ่มนี้นะเป็นตัวช่วยปิ้น แล้วก็อันนี้ก็ นี่เนาะ สามเทื่อ นี่ มันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรียนไปเรียนไปเดี๋ยวก็ลืมดอก ลองเบิ่ง คืออั่น คืออั่นเราก็ยังบ่ทันอันนั้นปานใดเนาะ บางเทื่อก็บังคับทิศทางบ่ถูกเนาะ มาเบิ่งนี่ก็ใช้ยากพอปานนั้นเรียนขับรถใหม่ <laughs>
คิดว่าสิพอเข้าใจอยู่บัดนี้
เข้าใจแล้วเนาะ
แม่น
แต่ว่าอั่นปุ่มทางหลังหั้นมันก็อันนั้นแหละ สมมุติว่าในในนี้หั้นนะ มันก็จะเปลี่ยนโหมดให้เรานี่นะ ตัวนี้นี่บ่แน่ใจว่า ก็คือกันเนาะ มันมีมันมีโหมดอยู่นี่สี่โหมดเนาะ ในนี้นะ ก็เราก็เลือกใช้ตามอันนี้ ดึงเข้าดึงออกก็อยู่นี่ แล้วก็ตัวที่ว่าหมุนกล้องก็อยู่ทางหลัง นี่เนาะตัวหมุนกล้องมัน อืม น้องโมลองกดหมุนดูอะ สามบาทกดได้บ่ ยังบ่ได้
อือ
นี่เนาะ เพิ่นเพิ่นจะ อ่ะ ลองเบิ่ง บ่ได้ <laughs> สามบาทติดๆเด้น้องโมยังบ่ทันลึงมือเนาะ เลยนี่อ่ะลองเบิ่งดูยังบ่ได้ <laughs> อ่ะกดกดไปจนมันได้พู้นแหละบ่ได้เนาะ
อืม
น้องโมยังบ่ทันลึงมือ
แบบว่าเราต้องย้ำติดติดเนาะ
แม่นย้ำติดๆเด้
อือ
ย้ำติดๆกดไปเป็นเป็นวรรคเป็นวรรคมันก็สิไปเข้าฟังก์ชันตัวอื่นเนาะเด้ <laughs> แต่ว่าส่วนหลายหั้นเวลาเราถ่ายเราก็ใช้กล้องลงนอนเนาะ เราบ่ได้ใช้บ่ได้ถ่ายลงตั้ง เพราะว่าคันถ่ายลงตั้งแล้วเวลาเอาลงใน YouTube แล้วเพิ่นจะบ่งามเนาะ เพิ่นจะเหลือแต่น้อยเดียวนะ คันเราถ่ายลงนอนแล้วเพิ่นก็สิเต็มจอให้แบบนี้นะ หมุนได้อยู่ประมาณสามร้อยซาวองศาบ่ บ่ฮอดสามร้อยหกสิบเนาะ ได้ประมาณสามร้อยซาวเพราะว่าแกนเพิ่นจะหมุนบ่จำเนาะ ลองถ่ายเบิ่ง บ่ได้โทรหาน้องธงเนาะ โทรหาเพิ่นมาตักขี้เลื่อยบ่ บ่รู้ว่าอันโตที่ว่าสามีนาเอาขึ้นไปส่งเพิ่นหั้นแม่นอั่นเพิ่นถอกแล้วหรือยังเนาะ
เพิ่นยังบ่ทันได้ถอก
เพิ่นบ่มีเป๋าว่ะ
แม่น
อันคันสมมุติว่ามาเอานี่มื้อนี้ก็ว่างอยู่หั้นน่ะก็สิขึ้นไปส่งเพิ่นเดี๋ยวสิโทรหาน้องธงก่อนจักหน่อย ติดติดกดสามบาทติดติดเด้ก็หัดใช้ให้ให้ลึงเนาะ
อืม
ผู้ <laughs> ผู้บอกนี่ก็ยังบ่ทันลึงเนาะ <laughs> ผู้ที่บอกน้องนี่ก็ยังบ่ทันลึงคือไฟนี่ก็ใช้มือนี่แบบนี้ หมุนปิดเปิด นี่เนาะคืออันของเรานี่ก็แบบนี้ แต่ว่าเราคือสินั่นส่วนหลายไฟหั้นแม่นอั่นใช้สำหรับถ่ายกลางคืนซื่อๆดอก คลิปเราก็บ่ค่อยมีสู้บ่ค่อยอั่นสู้มีคลิปกลางคืนปานใด
แต่ว่ามันก็ช่วยได้หลายอย่างเนาะ
แม่น
แบบว่ามืดก็เปิดไฟได้
แม่น คืออั่นแถวบ้านน้องโมอยู่มีไฟใช้ติ
มี
อันหมวดเตาถ่านนี่เขาพัดบ่มีไฟใช้เนาะ
มี เอ้า
มันอันนั้นแบตน้องโมอ่อนบ่จักนี่
คือสากหมดคืนเลย
สากเข้าอยู่บ่ล่ะ
แม่น
มันคืออั่นปีนกลับมาจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวลองปิดมันก่อน
มันเมื่อยแล้วบ่จ๊ะ
<laughs> มีการเมื่อยนำบ่นี่เนาะส่วนหลายปกติเราก็ใช้แต่ลวงนี้แหละ เออของน้องโมคือมีสติกเกอร์อันนี้ติดอยู่นี่เนาะของของเอื้อยบ่ได้มีเดะ Phone Camera Duration
มันบ่โดนมันคือสิออกแล้วนี่
หรือว่ามันมีของ
ของเจ้ามันออกแล้ว
สงสัยมันหลุดตอนตอนเขาเจ้าขนส่งมาเนาะ ลองใช้ไปให้มันถนัดมือเบิ่ง เมื่อวานนี้คือว่า อั่น โหลดแอปมาแล้วเข้าแอปบ่ได้
นี่
เจ้า อั่น เจ้าใช้ อั่น อีเมลบ่หรือว่าใช้ อั่น เบอร์โทรศัพท์
ก็บ่รู้ทางเอื้อยมีนามันเฮ็ดให้
เพราะว่าตอนเมื่อวานนี้เพิ่นโทรถามว่า เราเข้าอีเมลแล้วคือเข้าบ่ได้เอื้อย แล้วข้อยเลยว่าเอาเบอร์โทรศัพท์หั้นก็ได้ เพราะว่าเบอร์โทรศัพท์หั้นมันสิง่ายกว่า เวลามันส่ง อั่น ส่ง อั่น password ให้อะมันสิส่งเข้าเบอร์โทรศัพท์เดะ ก็บอกเพิ่นเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้อยากไปหาอยู่เดะหักคา คา
อือฮึ
เฮ็ดบุญร้อยวันให้ย่า โอ้ย เดี๋ยวตอนนี้ก็ให้น้องโมเพิ่นฝึกมือไปเนาะ เราก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ โดย อันน่ะ ฝาก อั่น หมู่เพื่อนแหน่เด้อว่าติดตามเบิ่งน้องโมเพิ่นแหน่เนาะ ของน้องโมหั้นช่องเพิ่นหั้นผ่านแล้วเนาะ แต่ว่า
โดย
อ่า ยอด ยอดเบิ่งโฆษณาของเพิ่นหั้นยังขึ้นบ่หลายเนาะ แล้วก็เลยว่ายังขอรหัส
อืม
PIN บ่ทันได้ว่าซั้น โดย อันน่ะ สุดท้ายนี้เนาะ ก่อนจบคลิปก็ขอขอบใจหมู่เพื่อน เอฟ ซี เด้อ ผู้ที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งเนาะ มาคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะ ขอขอบใจทุกคนหลายๆเนาะ โดยโชคดีปีใหม่เด้อหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อเนาะ สบายดี
โดย